สวัสดีครับ ผมธนกรตุดีจาก Thailandkit.com ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวกล้องติดรถยนต์นะครับ เพื่อนอยากได้กล้องติดรถยนต์แบบที่สามารถบันทึกภาพจากด้านหลังได้ด้วยนะครับ ก็จริงๆผมก็ใช้อยู่แต่จะมีเฉพาะกล้องหน้า ของผมจะเป็นยี่ห้อ Anitech นะครับ ตัดสินใจซื้อตัวหนึ่งมานะครับ ก็ด้วยราคาที่ไม่ถึง 3,000 บาท ถือว่าถูกที่สุดในท้องตลาดที่มีกล้อง 2 กล้องด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็เลือกซื้อแบรนด์น้องใหม่ iSuper Dash Cam Pro ตัวนี้สามารถบันทึกวิดีโอได้ 4K นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวลองซื้อตัวนี้มาใช้ดีกว่า ก็เห็นยูทูบเบอร์หลายคนก็ได้รีวิว เห็นภาพก็ใช้ได้ ยกเว้นภาพในตอนกลางคืนของกล้องหลังที่มีปัญหาหน่อยก็คือความชัดจะ drop ลงเมื่อเทียบกับกลางวันนะครับ ผมก็ถือโอกาสเดี๋ยวมาแกะกล่องรีวิว แล้วก็ลองทดสอบภาพกันดูนะครับ แล้วก็เทียบกับของที่เรามีอยู่ ว่ามันดีกว่าหรือเท่าเดิม แต่ความคาดหวังของผมก็อย่างน้อยให้มันเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าต้องการให้มีแค่กล้องหลังเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวแกะกล่องรีวิวติดตั้ง แล้วก็ลองดูภาพกันนะครับ โอเค ถ้าเราซื้อมาก็จะได้แพ็กเกจแบบนี้นะครับ ตัวนี้ 2,990 บาท ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ส่วนใครที่ไม่ต้องการใช้กล้องหลังนะครับ เราอาจจะซื้อแบบประหยัดนะครับ ซื้อเฉพาะกล้องหน้า ราคาก็อยู่ที่ 2,390 บาท ตัวนี้เนื่องจากเขาใช้ super capacitor นะครับ มันไม่เหมือนแบตเตอรี่นะครับ ก็เหมือนตัว C ที่มีค่าเยอะสามารถเก็บไฟได้ แต่เก็บได้ไม่นานเท่าแบตเตอรี่นะครับเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกแบบ hardware kit นะครับเขาเรียก hardware kit ก็ต้องเพิ่มเงินอีก 500 กว่าบาท ที่ทำให้กล้องสามารถทำงานได้ในช่วงที่เราจอดหยุดนิ่งนะครับ ที่เราออกจากรถไปแล้ว พอมีการสั่นสะเทือนของรถ หรือมีใครมาเฉี่ยวมาชน มันก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ ซึ่งปกติกล้องที่มีแบตเตอรี่ในตัวก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แต่รุ่นนี้เขาใช้ super capacitor เลยจำเป็นต้องมีฮาร์ดแวร์ตัวนี้เข้ามาเพิ่ม ก็ต้องเสียเงิน 500 กว่าบาทซื้อเข้ามา แต่ผมไม่จำเป็นนะครับ ผมคิดว่าไม่จำเป็นก็คงไม่ซื้อมาใช้นะครับ เพราะว่ามันต้องไปจ้ำที่แผงฟิวส์ใต้คอนโซลของรถก็แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ มาดูสเปคกันเร็วๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับ Support 4K Ultra HD ตัวนี้มุมมองของภาพอยู่ที่ 150 องศา เลนส์รับภาพกว้าง f 1.8 Resolution 3840 x 2160 นะครับ ก็สามารถใส่ SD card สูงสุดที่ 128 กิก ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้เต็มเลยนะครับ ต่อมากล้องหลังนะครับ iSuper Rear Cam S ตัวนี้ก็ได้แค่ 1080p นะครับ ไม่ใช่ 4K ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ไม่นั้นตัว SD card ก็คงต้องใช้เป็น 1 เทนะครับ ถึงจะสามารถเก็บไฟล์ 4K ได้นะครับ ก็ตัวนี้ resolution 1920 คือคูณ 1080 ก็เลนส์ตัวนี้ก็จะรูรับภาพก็จะแคบไปอีกนิดนึงนะครับ f 2.0 ก็คือเหตุผลว่าทำไมช่วงกลางคืนรับภาพได้ความชัดน้อยลงนะครับ ส่วน ตัวมุมภาพของกล้องหลังก็จะได้ 120 นะครับ กล้องหน้า 150 กล้องหลัง 120 ก็ยังไม่เคยใช้ตัวกล้องที่เป็น super capacitor นะครับ เดี๋ยวก็จะลองทดสอบดูนะครับ ว่าหลังเราถอดไฟแล้วมันสามารถบันทึกภาพได้ ไปอีกนานแค่ไหนนะครับ ตัวนี้กล้องหลังนะครับ กล้องหลัง ตัวกล้องเทปกาวสองหน้าเป็น 3M นะครับ มีตัวพลาสติก protection ติดมา มีสายให้มานะครับ ตัวนี้ก็เหมือนแจ็คหูฟังนะครับ ขนาดเล็กก็ต่อไปที่กล้องหลังนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่กล้องหน้าด้านหน้า กาว 3M ก็ให้มาอีกอันหนึ่งนะครับ เทปใสให้มานะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปติดโดยตรงกับ ฟิล์มในกระจกหน้านะครับ และกระจกหลัง มาดูกล้องนะครับ กล้องก็ ผมว่าเขาออกแบบหน้าตาสวยงามนะครับ แล้วกล้องก็หมุนได้นะครับ หมุนขึ้นลงได้ คำแนะนำการติดตั้ง กล้องติดรถยนต์ ก็ตัวนี้ก็ใส่ SD card มีปุ่ม 3 ปุ่มตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เสียบ USB Type C นะครับ ตัวนี้ก็เสียบไปกล้องหลัง ด้านนี้ก็มีปุ่มอีก 4 ปุ่ม OKM มีล็อกแล้วก็ปุ่มเปิด ก็หน้าตาผมว่าดีไซน์ดูหรูหรานะครับ ก็มีตัวช่วยในการแงะขอบประตูนะครับ เพื่อยัดสายลงไปในร่องประตูนะครับ ตัวนี้ก็ให้ ที่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ แปลงจาก 12 โวลต์เป็น 5 โวลต์โดยใช้ขั้ว Type C นะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับ ตัวนี้ไง ตัวนี้มีเข็มจิ้มซิมนะครับ ไม่รู้ว่าเอาจิ้มตรงไหน แล้วก็ที่บอกไปก็คือฟิล์มนะครับ ตัวนี้เราต้องไปติดที่ฟิล์มเราต้องไปติดที่ฟิล์มบนกระจกนะครับ จะได้ไม่เป็นคราบกาวนะครับ ก็ให้มา 2 อัน อันเล็กกับอันใหญ่นะครับ คู่มือนะครับ ภาษาไทย คู่มือการใช้งาน iSuper Dash Cam Pro ก็ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Road Cam นะครับ ในการ access เข้าไปที่กล้อง เพื่อดูไฟล์ที่บันทึกไว้นะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ก็ Parking Mode ที่มันจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะว่าต้องซื้ออุปกรณ์ที่ชื่อว่า Hardware Kit 500 กว่าบาท ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ เขาบอกว่า Super Capacitor อายุการใช้งานมันก็นานกว่าแบบที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่อยู่ในตัวกล้องเหมือน รุ่นอื่นๆนะครับ แต่ก็มีปัญหาว่ามันเก็บไฟไม่นานนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ได้มาแล้วมีเข็มจิ้มซิม แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้การ์ด SanDisk นะครับ 128 กิกนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าต้องใช้แบบคลาสสิกนะครับ ถึงสามารถใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบลองเปิดเครื่องดูกันสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะครับ เสียบกับ power supply เพื่อต่อกับกล้องนะครับ แล้วก็จะได้ดูด้วยว่ากล้องหลังผมต้องติดใน direction แบบไหนนะครับ ถึงจะให้ภาพที่ถูกต้องนะครับ บางทีไปติดแล้ว เดี๋ยวเราติดผิดนะครับ เดี๋ยวกลับหัวเดี๋ยวจะยุ่งนะครับ แล้วก็ในคู่มือก็เขาบอกว่าใช้ SD card ตั้งแต่ 16 กิกจนถึง 64 นะครับ แต่ในโฆษณาเขาบอกว่าถึง 128 นะครับ นี่เขาบอกว่าใช้ได้แค่ 64 กิกนะครับ และควร format ก่อนนะครับและให้ใส่ก่อนที่เราจะจ่ายไฟให้กับตัวกล้อง ผมคิดว่าเข็มจิ้มซิมตัวนี้น่าจะเอาไว้ใช้กด reset นะครับ เพราะว่ามันจะมีปุ่ม reset รู reset อยู่ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะใช้เข็มจิ้มซิมไว้จิ้มเพื่อทำการ reset นะครับ เมื่อกล้องมีปัญหาหรือต้องการกลับไปที่ default นะครับ โอเค ใส่ไปแล้วนะครับ 128 กิก เดี๋ยวต่อกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับ เสียบกล้องหลัง ต่อไปก็จ่ายไฟเลย Type C เสียบเข้าไป ปึ๊บ โอเค รอสักแป๊บนึงนะครับ ก็จะขึ้น สาย Type C เข้าไปนะครับ มันก็จะเริ่มบันทึกทันทีเหมือนกับกล้องติดรถยนต์ทั่วไปนะครับ ผมจะเข้าไปดู Setting สักหน่อยนะครับ ต้องกดโอเคก่อนนะครับ แล้วก็กดด้านนี้นะครับ เป็นปุ่มเมนู เข้าไปก็เดี๋ยว ถ้ากดอีกทีนะครับ เป็นการตั้งค่ากดซ้ำอีกทีก็ออกนะครับ กดเมนูนะครับ เข้าไปก็จะดูความละเอียดกันเลื่อนลงมาความละเอียดโอเค ความละเอียดก็จะมีให้เลือกนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นกล้องหน้า ด้านขวาจะเป็นกล้องหลังนะครับ อันบนก็จะเป็นกล้องหน้า 4K ด้านหลัง 1080p นะครับ กล้องหลังมาได้ 1080p เปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ 4K 2K แล้วก็ 1080p 4K ก็กิน memory หน่อยนะครับ ตอนนี้ใช้ 128 กิกก็ใช้ไป 4K ไปเลยนะครับ ก็กดโอเค บันทึกวนทุกวนทับกี่นาทีนะครับ ก็ 5 นาที WDR เปิดไว้ การชดเชยแสงก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับ บันทึกเสียง ก็ default เป็นเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ การแสดงวันที่ก็ควรจะมีนะครับ ก็เปิดไว้ ความไวต่อการชน ก็กลางแล้วกันนะครับ การบันทึกขณะจอดรถตัวนี้เรา อาจจะปิดไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีตัว hardware kit ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็ปิดไว้ ถ้ากดเมนูอีกครั้งนะครับปุ๊บมันก็จะกลับออกมานะครับ กดอีกทีก็จะไปในส่วนของวิดีโอนะครับ แต่กดอีกครั้งมันไม่มาที่วิดีโอนะครับ มันก็จะออกไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่งงนิดนึงนะครับ โอเค ลองมาดู Wi-Fi กดโอเค Wi-Fi มันก็บอกให้เรานะครับว่าชื่อ Wi-Fi ที่เราจะ connect จากมือถือเข้ามาที่กล้องชื่อ Wi-Fi อะไรนะครับ รหัสอะไร ตัวนี้เรายังไม่ใช้นะครับ ออกไปก่อน ต่อไปก็วันที่นะครับ วันที่ก็เดี๋ยวตั้งให้ตรงไปเลยนะครับ วันที่เดือนนี้เดือนที่ 7 นะครับ เดือนที่ 7 แล้ว โอเค เดือนนี้เดือน 7 7วันนี้วันที่ 2 นะครับ วันที่ 2 โอเค ต่อไปก็ตั้งเวลานะครับ ตอนนี้ตี 1แล้วนะครับ โอเค วันเวลาเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จำเป็นนะครับที่จะต้องตั้ง ปิดเครื่องอัตโนมัติ ไม่ปิดนะครับ เสียงปี๊บ ถ้ารำคาญก็ปิดไปนะครับ ผมรำคาญมัน ปิดไป ภาษา ก็ภาษาไทยก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ความถี่มัน default ความถี่บ้านเรานะครับ 50 เฮิรตซ์ พักหน้าจอก็ให้แสดงวิดีโอสดตลอดเวลา หรือไม่ก็ให้หน้าจอปิดไปเลย จาก 30 วินาที ถัดมาก็จะเป็นหน้าจอปิดหลังจาก 1 นาที ก็ 30 วินาทีก็โอเคแล้วครับ หรือจะให้ไม่พักเลยก็ได้นะครับ แสดงวิดีโอสดตลอดเวลา การแสดงเวลาพักหน้าจอ default ไปนะครับ ก็ถ้าตั้งอะไรผิดก็ไปที่ค่าเริ่มต้นนะครับ เรามาดูเวอร์ชันสักหน่อย ตัวนี้เวอร์ชันเดือนมีนานะครับวันที่ 15ผมก็จะทำการ format นะครับ format SD card นะครับ หลังจากใส่ ทุกครั้งก็ทำการ format ก็ทำได้เร็วนะครับ format เร็วมาก เสร็จแล้วนะครับ พอกด ปุ่มเมนูนะครับ อีกทีหนึ่งมันก็จะกลับมาที่ส่วนของการบันทึกนะครับ ก็เมนูการทำงานก็เหมือนกับกล้องติดรถยนต์ทั่วไปนะครับ ที่ผมเห็นจุดมันเด่นๆ ก็จะมีช่วงพักหน้าจอที่เป็นเวลานี่ค่อนข้างจะผมว่าเข้าท่าดีนะครับ ก็ตัวนี้โอเคปรับ 4K ไปแล้วนะครับ กล้องหลัง 1080p ซึ่งปรับอะไรไม่ได้นะครับ การสลับกล้องนะครับ ให้กดเครื่องหมายขึ้นนะครับ สลับกล้องนี่เป็นกล้องหลังนะครับกดอีกทีก็ มันจะขึ้นพร้อมกันนะครับ โดยกล้องหลังก็จะภาพเล็กนะครับ แล้วเราจะปรับตำแหน่งกล้องหลังให้มันไปทางอื่นได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร ต่อไปถ้าเรากดลูกศรลงนะครับ ก็จะเป็นการปิดเสียงไมโครโฟนนะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายกากบาทตรงรูปไมโครโฟนนะครับ กดอีกทีก็ให้เปิดบันทึกเสียงไมค์ต่อไปนะครับ ถ้าในช่วงที่เราต้องการ ให้ตัวกล้องไม่ต้องบันทึกเสียงนะครับ ก็กดทีหนึ่งนะครับ มันจะได้ปิดไมค์ไป โอเค ต่อไปลองดูว่าเราจะติดกล้องหลังใน direction แบบไหนนะครับ โอเค ผมต้องติด direction นี้นะครับ เอาตัวหนังสือขึ้นข้างบนนะครับ ก็ให้ดูนิดนึงนะครับ ถ้าไฟถูกใจมาที่กล้องนะครับ ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องติดแบบนี้ ไปติดตรงกระจกหลังนะครับ แบบนี้ ตัวนี้หมุนได้ 380 องศานะครับ ถ้าเราติดด้านหลังนะครับ แล้วก็หันกล้องมาในห้องผู้โดยสารนะครับ มันก็จะได้ภาพที่กลับหัวแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราหันกลับไปส่องในส่วนของนอกรถนะครับ มันก็จะเห็นภาพ ทิศทางที่ถูกต้องนะครับ กลับหัวได้ถูกต้อง เอาใหม่นะครับ ผมจะทำการทดสอบดูว่าถ้ามี วัตถุผ่านกล้องแล้วก็อยู่ๆก็ เครื่องก็ดับไปนะครับ อาจจะเป็นการปิดเครื่องนะครับ ไฟล์นั้นยังคง บันทึกและเก็บได้อยู่หรือเปล่านะครับลองดูนะครับ ดูซิว่าถ้ามีวัตถุผ่านอย่างรวดเร็วนะครับ หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ แล้วก็เครื่องก็ดับไปนะครับ ตัวกล้องจะบันทึกไฟล์ล่าสุดนี้ได้หรือเปล่านะครับ
ทำไมนะครับ ผมจะทำการทดสอบดูว่าถ้ามี วัตถุผ่านกล้องแล้วก็อยู่ๆก็ เครื่องก็ดับไปนะครับ อาจจะเป็นการปิดเครื่องนะครับ ไฟล์นั้นยังคง บันทึกและเก็บได้อยู่หรือเปล่านะครับลองดูนะครับ
อืม โอเคครับ ใช้ได้ครับ มันสามารถยังคงบันทึกได้นะครับ แม้ว่าไฟล์จะยังไม่ครบเวลาที่กำหนดนะครับ มันก็ยังสามารถเซฟไฟล์นั้นได้นะครับ เพราะว่าวัตถุผ่านหน้ากล้องนะครับ แล้วก็มีการปิดสวิตช์กล้องนะครับ ไฟล์ตัวนั้นก็ยังสามารถเซฟเก็บใน memory ได้นะครับ โอเค ถือว่าเป็นข้อข้องใจที่ผมสงสัยนะครับ ก็อุ่นใจนะครับว่าวิดีโอที่เราบันทึกไว้จะถูกเก็บไว้หมดนะครับ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวก็ไปติดในรถนะครับ แล้วก็ลองดูภาพทั้งหน้าทั้งหลังกลางวันกลางคืน แล้วก็ลองเทียบกันกับกล้องเดิมที่มีอยู่นะครับ ว่ามันดีกว่าหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกความคาดหวังอยู่แค่ให้มันดีอย่างน้อยให้มันเท่ากันนะครับ หรือดีกว่ายิ่งดีนะครับ ตอนนี้เราได้ 4K มา มันควรจะชัดกว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ